สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเสียงนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับในวันนี้นะครับก็จะมีเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสิบบาทสองสีมาให้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับโดยเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทสองสี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีกรมศุลกากรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเนื่องในโอกาสที่กรมศุลกากรนะครับครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถือว่าเป็นการร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงโปรดเกล้าก่อตั้งหอรัฐากรพิพัฒน์นะครับซึ่งถือเป็นการกำเนิดกรมศุลกากรในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับกระทรวงการคลังจึงได้มีการอนุมัติให้กรมธนารักษ์ได้ได้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกขึ้นนะครับเนื่องในโอกาสดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีสองสีนะครับสีขาวและสีทองและมีชนิดราคาทั้งหมดสิบอ่าราคาหน้าเหรียญคือสิบบาทนะครับโดยเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนั้น ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมลักษณะของเหรียญนะครับกลมวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบวันที่ประกาศออกใช้งานนะครับใช้เหรียญนะครับ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชนิดราคาของเหรียญสิบบาทแน่นอนปีพ.ศ. ที่ผลิตนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับจำนวนที่ผลิต สามแสนสามสิบ เหรียญเองนะครับ สามแสนสามสิบ เหรียญอ่าทำไมที่ผ่านมาเรามักจะเห็นว่าจำนวนที่ผลิตนั้นมีล้านบ้างสามล้านบ้างแล้ว สามแสนสามสิบ เหรียญมีนัยยะอะไรจำนวนผลิตเมื่อจำนวนผลิตยิ่งน้อยนะครับถือว่าปริมาณเหรียญค่อนข้างน้อยเลยและมูลค่าของเหรียญนั้นนะครับเมื่อปริมาณน้อยมูลค่าของเหรียญก็จะเพิ่มมากขึ้นจากราคาปกติแน่นอนครับโดยเฉพาะเหรียญที่ใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยและยังเงาวับเลยถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่าหมื่นมูลค่าเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญมูลค่าที่น่าสนใจและก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับนักสะสมเหรียญหรือธนบัตรนะครับเก่าๆธนบัตรที่ระลึกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนปริมาณการผลิตของเหรียญนั่นคือความยากง่ายของการค้นหาแสวงหาเหรียญเหล่านั้นมาครอบครองนะครับใครที่มีเหรียญนี้นะครับเป็นหนึ่งในจำนวน สามแสนสามสิบ เหรียญนั้นก็ถือว่าคุณโชคดีนะครับอันนี้ก็คือที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเหรียญที่ผมได้มาเหมือนกันนะครับโอเค โอเค ขอขอบคุณที่มาจากกรมธนารักษ์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจข้อมูลความรู้ในเกี่ยวกับเหรียญนะครับ สามารถติดตามที่ channel ผมได้นะครับ เอ็น จี review dot com เอ่อ เอ็น จี review นะครับ หรือใครที่อยาก สนใจอยากเริ่มสะสมเหรียญก็ลองเข้าไปหาข้อมูลได้ที่กรมธนารักษ์มาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค คลิปต่อไปจะเป็นเหรียญอะไรลองไปติดตามชมกันนะครับ